สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคามินนะคะ ในวันนี้นะคะมินก็จะมารีวิวคุชชั่นตัวหนึ่งนะคะ ที่บอกก่อนเลยว่าเราค่อนข้างหวีดกับตัว packaging มากๆเลย เราเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Laneige Neo Cushion ตัวนี้สูตรที่มินซื้อมานะคะ เป็นสูตร matte นะคะ ตัวนี้เขามีออกมาด้วยกัน 2 สูตรนะคะ มีสูตร Glow กับสูตร matte สูตร Glow จะเป็นสีออกชมพูพาสเทล ส่วนสูตร matte ก็จะออกเป็นสีเขียวพาสเทลที่ออกมินท์แบบนี้นะคะ ในกล่องของเขาเนี่ยนอกจากที่เขามีตลับคุชชั่นพร้อมคุชชั่นพร้อมใช้มาให้ 1 อันแล้ว เขายังมี refill มาให้อีก 1 อันด้วยนะคะทุกคนในราคา 1,350 บาท คือมินก็รู้สึกว่าถ้าเขาใช้ดีก็เป็นที่ราคาที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว เขาเคลมว่าคุชชั่นตัวนี้จะสามารถทำให้หน้าของเราแบบเป็นกึ่ง matte แล้วก็ช่วยเรื่องความปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ติดทนนาน 24 ชั่วโมง ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองลงให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปลองลงคุชชั่นให้กับทุกคนดูนะคะ มิ้นขอมากรีดกับตัว packaging ก่อนนะคะ ตัว packaging ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน มินิมอลมาก เรียบมากแต่ดูดีมาก ดูน่ารักมากเลยนะคะทุกคน ด้านในเขาก็จะมีพับมาให้นะคะ ซึ่งพับเขาก็จะเขียนว่า Laneige อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน เราคิดมาเผื่อนะคะ คือเราสามารถหมุน เปลี่ยนด้านเปิดนะคะของคุชชั่นได้ คนที่ถนัดซ้ายก็จะได้ใช้คุชชั่นตัวนี้ได้ถนัดด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวเราถนัดขวาเราก็จะ บิดมันมาไว้เหมือนเดิมค่ะทุกคน จะมาลองลงข้างนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ก็จะมีรอยของสิวนะคะอยู่ คือคลิปที่แล้วเป็นสิว แต่คลิปนี้คือสิวเริ่มแห้ง แต่ว่าเป็นรอยสิวค่ะทุกคน เป็นการลงคุชชั่นที่เร็วมาก เพราะว่า กดไปปุ๊บเขาก็เนียนไปกับผิวเลยนะคะทุกคน แล้วก็ให้ finish ที่ค่อนข้าง matte มีการปกปิดที่ค่อนข้างดีประมาณนึงเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้มิ้นใช้เบอร์ 23 นะคะ มันอาจจะไม่ได้ออกเหลืองมากขนาดนั้นสำหรับคนผิวเหลือง แต่มิ้นก็คิดว่า ถ้าเราเกลี่ยดีๆ มันก็ไม่ลอยนะ คือไม่รู้สึกว่ามันเป็นการปรับสีผิวให้สว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการปกปิดที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือผิวที่เราอยู่กับคุชชั่น Laneige มาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะทุกคน 6 ชั่วโมงหน่อยๆนะคะ เป็นผิวที่มิ้นก็คิดว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงแป้งมันก็มีความฉ่ำออกมานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เยิ้มนะคะทุกคนสำหรับการใช้ Laneige ตัวนี้เป็นครั้งแรกในวันนี้นะมิ้นรู้สึกค่อนข้าง happy มากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าจริงๆอ่ะมิ้นชอบตั้งแต่ที่เวลาที่เราลงตัวคุชชั่นแล้วตัวคุชชั่นอ่ะมันค่อนข้างสนิทกับผิวนะคะ แล้วก็เป็นความ matte ที่ไม่ได้ matte จนเกินไป มันเป็นความ matte ที่เป็นความ soft matte นะคะ ส่วนเรื่องควบคุมความมัน ก็สามารถช่วยควบคุมความมันได้แบบได้ในระดับที่ดีนะคะ แล้วก็ 6 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้มี ตรงไหนที่มันหลุดออกมาเลยนะคะทุกคนสำหรับ Laneige Neo Cushion Matte ตัวนี้นะคะ มีสีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะคะ จริงๆต้องบอกว่าสีของเขามันไม่ได้ออกเหลืองนะคะ ทุกคนเป็นสีที่แบบแนว natural นะคะ ใครที่ผิวเหลืองมากๆ ไม่แนะนำให้ไปเบอร์ 25 นะคะ เพราะว่า 23 เบอร์ sand มันยังมีความแบบกึ่งกึ่งชมพูอยู่นะคะ แต่สำหรับผิวมิ้นก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ลอยนะคะ ทุกคนแล้วมันก็ไม่ได้วอกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าราคา 1,350 บาท ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe channel มินด้วยนะคะ แล้วก็จะได้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย